แนวข้อสอบเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ข้อที่ 12 ข้อนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ มาดูกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าจุด AB เนี่ยเป็นจุดบนเส้นตรง y เท่ากับ 2x ลบ 4 แล้วก็จุด AB เนี่ยอยู่บนเส้นตรงนี้แล้ว อยู่ใกล้จุด 1 3 มากที่สุด ให้หาว่า b คูณกับ a บวก b เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ก็คือเราก็ต้องไปหาก่อนว่าจุด AB เนี่ย A เท่าไหร่ B เท่าไหร่กันแน่ โอเคไหมฮะ เราก็วาดรูปเนาะ วาดรูปนิดนึง อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวครูก๊อบ จะวาดกราฟนะครับ y เท่ากับ 2x ลบ4มันคืออะไรยังไง เดี๋ยวครูก็ไปเอากราฟจากข้อที่แล้วมาก่อนดีกว่านะ อันนี้ นะฮะน่าจะ เอามาใช้ <laughs> ขี้เกียจวาดใหม่ โอเค อ่ะ เรามีกราฟ เส้นกราฟอยู่ประมาณนี้ ไอ้เจ้าเส้นตรง y เท่ากับ 2x บวก4น้องๆวาดได้ไหมครับ วาดแบบเร็วๆได้ไหม ถ้าเราให้ x เป็น 0 เราจะได้ y เป็นลบ4ใช่ไหม ถูกไหมฮะ ถ้าเราให้ y เป็น 0 ล่ะ เราให้ y เป็น 0 น้องๆลองแทนค่าดูนะ ให้ y เป็น 0 น้องๆก็ย้าย 4 มาใช่ปะ x ก็เท่ากับ 2 นะครับ ก็แสดงว่าเส้นกราฟมันจะประมาณนี้ ประมาณอย่างนี้นะ โอเคนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวครูก็วาดใหม่ดีกว่านะ วาดใหม่เองเลยนะ ไม่ใช้อันนี้ละ ก็มีแกน y แล้วก็มีแกน x นะฮะ แล้วก็เส้นตรงที่ได้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือจุดที่ตัดแกน y ก็คือให้ x เป็น 0 เราจะได้ y เป็นลบ 4 จุดที่ตัดแกน x นะฮะ ให้ y เป็น 0 ได้ x เป็น 2 ทีนี้ จุด x 1 y 3 มันคือตรงไหนครับน้องๆ โจทย์เขาอ้างอิงว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เป็น x 1 y 3สมมตินะ จุดนี้คือ x 1 y 3 สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้คีย์นะเขาบอกว่า ให้จุด AB เนี่ยที่อยู่บนเส้นนี้ อันนี้คือเส้นตรง L แล้วกัน จุด AB เนี่ยจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งในนี้นะครับ แล้วจุด AB เนี่ยอยู่ใกล้กับ 1 3 มากที่สุด สมมุติว่าครูก๊อบลาก 1 3 มาเป็นตรงนี้ ถามว่าจุดนี้อยู่ใกล้กับจุด 1 3 มากที่สุดหรือยัง คำตอบคือยัง มันใกล้ได้อีกเนาะ เนี่ยมันใกล้เข้ามาได้อีกเห็นไหมฮะ จุดเนี้ยสามารถขยับให้อยู่บนเส้นเนี้ยแต่ใกล้กับจุด 1 3 ถ้ามันลงไปข้างล่างมันก็ไกลเกินไปเห็นไหม เพราะฉะนั้นแนวทางหรือว่าแนวของจุด ที่มันควรจะอยู่มันน่าจะแบบใกล้ 1 3 มากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้ถูกไหม คือระยะตั้งฉากนั่นเองครับน้องๆ จุดนี้มันคือจุด AB นะครับ ที่อยู่บนเส้นตรง L และอยู่ใกล้กับจุด 1 3 มากที่สุด เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าใกล้มากที่สุดก็คือมันจะอยู่ในแนวตั้งฉากนั่นเองครับ จำไว้นะ ใกล้สุดในที่นี้นะครับหมายถึงแนวตั้งฉากพอดี เพื่อที่จะ วัดได้ว่านี่คือจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับสัมพันธ์กับคำว่าตั้งฉาก โอเคนะครับพอเข้าใจตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้ก่อนไหมคือเขาตั้งใจบอกว่าให้มันวัดระยะเป็นระยะตั้งฉากนี่แหละ โอเคนะครับต่อมา สมมุติว่า เส้นตรง L เนี่ยนะครับนะเส้นตรง L เนี่ยมีความชันเป็น m นะยังไม่ได้หาสมการเลยอ๋อเขามีมาให้อยู่แล้วเนาะ นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยเราพิจารณาจากเส้นตรง L นะเส้นตรง L เนี่ยมันคือ y เท่ากับ 2x ลบ4ก่อนเราจะพิจารณาออกมา2ทาง ทางที่1นะครับทางที่1นะฮะ ถ้าเราบอกว่า AB เนี่ยมันอยู่บนเส้นตรง L A คือ x B คือ y ดังนั้นถ้าครูก๊อบแทนลงไปเนี่ยเราแทน y ด้วย b เราก็จะแทน x ด้วย a ได้ถูกไหม เพราะว่า เขาบอกว่า AB เนี่ยมันอยู่บนเส้นตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าครูก๊อบแทน x ด้วย a ก็ต้องแทน y ด้วย b มันจะต้องมาคู่กัน นะมันจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ตรงนี้เข้าใจไหมเอ่ย นะคำว่าจุด AB อยู่บนเส้นตรงหมายความว่าถ้าแทน x เป็น a ก็จะได้ y เท่ากับ b ครูก๊อบยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเขาบอกว่าจุด เท่าไหร่ดี0 ลบ 4เนี่ยมันอยู่บนเส้นตรงเนี้ยแสดงว่าถ้าครูก๊อบแทน x ด้วย0ครูก๊อบก็ต้องได้ y เป็นลบ4นั่นเอง นะจุดอะไรอยู่บนเส้นตรงนี้ก็เอา x y มาแทนพร้อมกันได้ ดังนั้นครูก๊อบจะได้ความสัมพันธ์ของ AB ติดกันไว้เป็นสมการที่1ติดไว้ก่อนเห็นไหมมันจะอยู่ในรูปของ b เท่ากับ 2a ลบ4นะครับโอเคนะ ต่อมา ในความหมายที่2เนี่ยนะฮะครูก๊อบก็จะใช้ ความสัมพันธ์ที่ว่า ระยะตั้งฉากของ เส้นตรงที่ตั้งฉากตรงนี้ มันจะมีความชันเป็น m อันหนึ่ง กับความชันของเส้นตรง L ก็จะเป็น m อีกอันหนึ่งเช่นเป็น m1 กับ m2 ถ้าครูก๊อบไม่รู้สมการแต่ครูก๊อบแค่บอกว่าความชันมันตั้งฉากกันนะฮะ จากสูตรระยะตั้งฉาก จากสูตรความชันที่ตั้งฉากเราจะได้ว่า m2 คูณกับ m1 ต้องได้ลบ1ใช่ไหม ข้อเมื่อกี้ก็ตั้งฉากข้อนี้ก็ตั้งฉากเพราะฉะนั้นเราใช้คุณสมบัตินี้ ไอ้เจ้าความชัน m2 คืออะไรฮะ ความชัน m2 เนี่ยมันก็คือความชันของ 1 3 กับ ab ครูก๊อบก็จะตั้งว่าเอา b ลบ3หารด้วย a ลบ1ได้ไหมฮะ คูณกับความชัน m1 m1 คือความชันของ L ความชันของ L มันคืออะไรยังไง มันมีจุด 2 0 กับจุด0ลบ4ใช่ป่ะ ทันไหมฮะ จุดนี้คือ0ลบ4ครูก๊อบก็บอกว่าเอา y ลบ y หารด้วย x ลบ x แล้วอันนี้จะต้องเท่ากับลบ1คือแทนค่าความชันลงไปทั้งคู่เลย ทั้ง m2 ทั้ง m1 เลย แทนลงไป ทันไหมครับ คือเราได้สมการที่ 1 แล้วเรากำลังจะหาสมการที่ 2 แล้วเดี๋ยวเอามาแก้กัน ดังนั้น b ลบ3ส่วนด้วย a ลบ1อันนี้คือความชัน m2 กับอีกอันนึงคือ4ส่วน2เนาะ ถูกไหมข้างบนได้4ข้างล่างได้2ตัดกันก็เหลือ2นั่นแหละ นะฮะตรงนี้เหลือ2มันก็จะได้สมการออกมาอันหนึ่งก็คืออะไร b 2เนาะคูณกับ b ลบ3หารด้วย a ลบ1ต้องเท่ากับลบ1เราก็แทนค่านะครับน้องๆเราแทนค่าจากอะไรจากสมการที่1นะ จากสมการที่1เราแทน b ลงไปแทนลงไปในความชันน่ะ แทนลงไปตรงเนี้ยตรงตัว b สมการที่1 b เราคืออะไรฮะ b เราคือ 2a ลบ4ทันไหม 2a ลบ4แล้วก็มีลบ3อยู่แล้วก็จะหารด้วย นะ a ลบ1ทั้งหมดนี้เท่ากับลบ1นะ ทันปะ นะอันนี้คือ b นะอันนี้คือ b ที่เราแทนลงไปใหม่ จากนั้นครูก๊อบก็ย้าย a ลบ1เนี่ยไปคูณกับลบ1ทางขวามันก็จะเป็นลบคูณกับ a ลบ1แล้วครูก๊อบก็เอาข้างในนี้เนาะ เปิดวงเล็บก็คืออะไร 2a ลบ4ลบ3เปิดข้างในก่อนนะ ข้างในก็จะเป็น 2a ลบ7มีเลข2อยู่ข้างนอกอันนี้ฟรีสไตล์แล้วนะครับแล้วแต่น้องๆคนไหนจะบวกจะลบแก้เลขกันยังไง เอา2คูณเข้าไปอีกทีหนึ่งเป็น 4a 2คูณ7เป็น 14นะฮะก็ย้าย a มาฝั่งนี้กลายเป็น 4a บวก a ย้ายลบ14ไป กลายเป็นบวกกัน1น้องๆก็จะได้เป็นอะไร 4a บวก a ได้ 5a ข้างขวาได้ 15 ใกล้จบแล้วนะครับสรุปแล้วย้ายเลข5ไปหารน้องๆจะได้ a เท่ากับ3นะเราจะได้ออกมาตัวหนึ่งแล้วนะคือประเด็นของเราคือต้องการแก้หา a หา b นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราได้ a เท่ากับ3เราก็เอา a เนี่ยไปแทนที่ไหนแทนในสมการ1ทางซ้ายมือนู่นนะฮะ เราก็จะได้ b เนี่ยเท่ากับ2คูณ3ลบ4นะครับก็คือ6ลบ4เพราะฉะนั้น b เรามีค่าเท่ากับ2เรียบร้อยสบาย ทันไหม a คือ3 b คือ2ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการหา สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออันนี้ จำได้ไหม b คูณกับ a ลบ b เห็นไหมฮะเราต้องหา ab มาให้ได้ก่อนฮะเราก็จะลงมาแทนตรงนี้ว่า b คูณกับ a ลบ a บวก b b คือ 2 a คือ 3 b คือ 2 อีกทีหนึ่งงงนะครับ ข้างในบวกกันได้ 5 5คูณ2เป็น 10 จบข่าว นะฮะเรียบร้อย ข้อนี้ยากเหมือนกันเนาะ แต่มันมีหลักการนะครับน้องๆมันมีหลักการว่าอะไร หลักการก็คือว่าเขาต้องการหาอะไรน้องๆต้องดูก่อน เขาต้องการหา b คูณกับ a บวก b นะ นี่นะ เขาต้องการหาว่า b คูณกับ a บวก b ได้เท่าไหร่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมครับ ดังนั้นเราต้องไปหา ab มาก่อน วิธีการหา ab ก็คือ เราสร้างสมการที่ 1 ขึ้นมา โดยเอา ab ไปแทนในเส้นตรง พอเราได้สมการที่ 1 แล้ว น้องๆก็ใช้สมการความชัน เพื่อสร้างสมการที่ 2 เมื่อเรามีตัวแปร 2 ตัวเราต้องใช้ 2 สมการ ดังนั้นพอเรามีสมการที่ 2 แล้วเอามาแก้กัน 1 จะแก้ยังไงก็แก้ด้วย skill ม.ต้นที่เราเคยแก้สมการแทน 1 ใน 2 แทน 2 ใน 1 เอา 1 บวก 2 1 ลบ 2 แล้วแต่เหตุการณ์ อันนี้ครูก๊อบใช้วิธีการเอาสมการ 1 ลงไปแทนในสมการ 2 สมการ 2 คือข้างล่างเนี่ยความชันเนี่ยนะครับ แทนเสร็จปั๊บมันจะเหลือแต่ a ล้วนๆแก้ลงมาก่อน พอได้ a เอากลับไปแทนในสมการ 1 ก็จะได้ b a กับ b ก็หลุดออกมา ทั้งคู่ก็เอามาผสมกันเป็นคำตอบแค่นี้ครับ นะฮะ ก็ถามว่ายากไหมก็ยากกว่าข้อที่มันผ่านมาแหละแต่ยากที่สุดไหมไม่ใช่ก็ไม่ได้ยากที่สุดเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าออกมาเนี่ยก็น่าจะเป็น ข้อเขียนมั้งนะครับอยากให้เขาอยากจะตรวจสอบว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะออกเป็นข้อเขียนก็ได้นะครับน้องๆก็ต้องฝึกทำ โอเคนะครับก็ลองทำดูหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนนะฮะ แล้วก็ไปซ้อมแล้วติดปัญหาอะไรก็มาถามกันได้เนาะ เอาละสำหรับข้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ชมขอบคุณทุกคนที่กดถูกใจกดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันข้อต่อไป ข้อนี้จบแล้วสวัสดีครับ